อยู่ๆก็ไปจิ้มเลยนี่ จิ้มเอาตรงเนี้ย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันสวยงามแล้วก็สิ่งแวดล้อมเขาก็กลัวจะเสียเพราะว่าตรงนั้นเป็นที่ทำประมงพื้นบ้านของชาวบ้านเขา นี่อยู่ๆก็จะไปเปลี่ยนพื้นที่สีเขียวเป็นไปเป็นเขตอุตสาหกรรม ก็กว้านซื้อที่กันวิ่งกันอุตลุดนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ มี นายคนหนึ่งก็เข้าไป คงหาพี่ป้อมเพราะพี่ป้อมเป็นคนคุมเป็นคนคุมเรื่องของสอบต.พี่ป้อมก็เป็นคน ใจถึงพึ่งได้อะ ก็เลยจัดการสั่งการปั๊บเรียบร้อยไปทำเลย ทั้งทั้งจะทำมีทั้งแม้กระทั่งทำโรงไฟฟ้าทำอะไรอะไรนี่ วันนี้เนี่ยรู้ไหมว่าไฟฟ้าภาคใต้เนี่ย เกินความต้องการ ความต้องการน้อยกว่ากำลังผลิตนะ เราจะไปทำอีก
อืม
แล้วผลสุดท้ายพวกเนี้ยมันจะกลายเป็นภาระของประชาชนเพราะว่ามันต้องเซ็นสัญญาไอ้กับอะไรอ่ะกับ
ผู้ผลิต
กับหน่วยงานของรัฐไม่ว่าไฟฟ้าผลิตภูมิภาคอะไรก็แล้วแต่
อ่า
พวกนี้ก็ต้องมีหน้าที่เก็บตังค์มาก็จ่ายจ่ายให้เอกชนที่ลงทุน ทั้งทั้งที่ไฟมันใช้ไม่หมด
อืม
เอาไม่มีตังค์จ่ายทำไงขึ้นค่าไฟ อันนี้คือสิ่งที่เขาเรียกว่า บริหารไม่เป็นน่ะวันนี้ ไอ้บริษัทเนี้ย ก็จะลงจะจะจะทำตรงนี้สรุปแล้วจะทำนิคมละจะทำ เขาชำนาญเรื่องของในอะไรอ่ะ ไอ้พวกปิโตรเคมีอะไรพวกเนี้ย
ปิโตรเคมี
อ่าก็คงจะไปทำปิโตรเคมีตรงนั้นชาวบ้านบอกเฮ้ยมลพิษอย่างนี้ผมจะอยู่ไง ผมเป็นที่ของผมที่สีเขียวที่นี้ก็คุยกัน นี่คุยกันก็กลายเป็นมีธรรมนัส ไปธรรมนัสวันนี้เห็นเขียนจดหมายเขียน เฟซบุ๊ก ถึงชาวบ้าน ก็ห่วงใยชาวบ้านคุณธรรมนัสก็อยู่เป็นเลขาพรรคพลังประชารัฐพรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคที่สนับสนุนรัฐบาล แต่วันนี้อ้าวเลขาพรรคบอกว่าเป็นห่วงคนจะนะ ที่ ไม่ไปไม่ได้พูดคุยเพราะไม่ได้อยู่ในครม.แต่ท่านนายกท่านก็เอ้ยใครมาเกะกะทำเนียบไม่ได้นะคุยไม่รู้เรื่องก็เตะออกไปอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
อืม
คุยยังไม่สิ้นกระแสความ